สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมา ซ่อมรถกับตาช่วยพ่อกันนะครับนี่ อุปกรณ์อยู่ข้างหลังน้องชาลีไปเอาอุปกรณ์ก่อนครับ
ครับไปเอาอุปกรณ์มาช่วยพ่อกับตาซ่อมรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
ที่ถอดล้อครับ
มันคือที่ถอดล้อรถเหรอครับ
ใช่ครับที่
ยกขาด
อยากเห็นไฟไหมครับ
แต่ว่ามันเข้าไม่ถึงใช่ไหม
อยากอะไรนะครับ
อยากเห็นไฟไหมครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ
อยากเห็นครับ อ๋อ น้องชาลีจะเปิดไฟให้ดูเหรอครับ โอเค
เชิ ญดูข้างหน้าได้เลยครับขอเปิดไฟหน่อยนะ
โอ้โห น้องชาลีเปิดไฟแล้วจริงๆนี่เรียกว่าไฟอะไรครับ
อันนี้ไฟดีอันนี้ไฟธรรมดา
อันไหนไฟธรรมดาครับ อันนี้ไฟอะไรครับ
อันนี้ไฟธรรมดาอันนี้ไฟดี
อ๋อ
แม่ติ๋วมาถ่ายทางนี้
อ๋อ
เราดับไฟหรี่สิครับดับไฟหรี่ครับ
อ๋อ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ดับแล้วเปิดไฟหรี่ครับ
โอ้โห
อ่าฮะ
เก่งมากเลย